กองทุนบทบาทสตรีเป็นนโยบายที่สำคัญของรัฐบาล โดยกำหนดเป็นวาระเร่งด่วนที่กำหนดดำเนินการปี พ.ศ. 2555 สำหรับเป็นเงินทุนหมุนเวียนแบบดอกเบี้ยต่ำหรือปลอดดอกเบี้ยในการพัฒนาอาชีพ สร้างงาน สร้างรายได้ เพื่อการพัฒนาไปสู่สร้างสวัสดิภาพและสวัสดิการให้แก่สตรี รวมถึงการพัฒนาศักยภาพสตรีและเครือข่ายสตรี การพัฒนาบทบาทสตรี และการสร้างภาวะผู้นำ และการคุ้มครองพิทักษ์สิทธิ ทั้งนี้รัฐบาลมุ่งเน้นที่จะทำงานร่วมกับองค์กรสตรี ตั้งแต่ระดับท้องถิ่นจนถึงระดับประเทศ เพื่อให้เป็นโอกาสสตรีในทุกพื้นที่ ทุกชุมชนได้มีส่วนร่วมในการร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมพัฒนา เพื่อสตรีทุกคน โดยความร่วมมือของหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และองค์กรสตรีต่างๆ ในการขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เพื่อให้สตรีไทยได้ประโยชน์จากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ในการมีส่วนร่วมสร้างสรรค์พัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ โดยมีการขับเคลื่อนดังนี้ ติดตามสนับสนุนการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดภูเก็ต วันพุธที่ 29 ธันวาคม 2564 นางมุกดา ริมนุกูล พัฒนาการจังหวัดภูเก็ต มอบหมายนางสาววัฒริยา สุทางกูล นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ ผู้รับผิดชอบกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี และเจ้าหน้าที่กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดภูเก็ต ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานและให้คำแนะนำปรึกษาแก่สมาชิก ณ ร้านอาหารท่าสัก ตำบลป่าคลอก อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต คลินิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดภูเก็ต โมบายคลินิก วันพฤหัสบดีที่ 20 มกราคม 2564 นางมุกดา ลิมนุกูล พัฒนาการจังหวัดภูเก็ต มอบหมายนางสาวกรุณาคงด้วง ผู้อำนวยการกลุ่มงานประสานและสนับสนุนการบริหารงานพัฒนาชุมชน นักวิชาการพัฒนาชุมชน และเจ้าหน้าที่กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอถลาง คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลป่าคลอก ลงพื้นที่ตำบลป่าคลอก เพื่อให้คำปรึกษาสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เรื่องการบริหารจัดการหนี้เกินกำหนดชำระ เรื่องการบริหารการจัดการหนี้เกินกำหนดชำระ ในครั้งนี้มีสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ขอเข้าร่วมมาตรการขอลดอัตราดอกเบี้ย ผิดนัดกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจำนวน 5 โครงการเป็นเงิน 400,000 บาท ณ มัสยิดบ้านพารา ตำบลป่าคลอก อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต การประชุมติดตามผลดำเนินการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดภูเก็ต วันจันทร์ที่ 24 มกราคม 2565 นางมุกดาลิมนุกูล พัฒนาการจังหวัดภูเก็ต มอบหมายนางสาวกรุณาคงด้วง ผู้อำนวยการกลุ่มงานประสานและสนับสนุนการบริหารงานพัฒนาชุมชน ประชุมติดตามผลการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี และได้ร่วมการปรับแผนปฏิบัติการกองทุนให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบัน โดยมีนักวิชาการพัฒนาชุมชน และเจ้าหน้าที่กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเข้าร่วมณห้องประชุมสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดภูเก็ตศาลากลางจังหวัดภูเก็ตหลังใหม่ ให้คำแนะนำและปรึกษาเรื่องเงินรอตรวจสอบ วันพุธที่ 26 มกราคม 2565 นางมุกดาลิมนุกูล พัฒนาการจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยนางสาวกรุณาคงด้วง ผู้อำนวยการกลุ่มงานประสานและสนับสนุนการบริหารงานพัฒนาชุมชน ให้คำปรึกษาและปรึกษาเรื่องเงินรอตรวจสอบตามแนวทางการตรวจสอบเงินรอตรวจสอบของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี กรมการพัฒนาชุมชน เพื่อลดเงินรอตรวจสอบให้แก่สมาชิกในพื้นที่ โดยมีคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี นักวิชาการพัฒนาชุมชน ผู้รับผิดชอบ กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี และเจ้าหน้าที่กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเข้าร่วม ณ ห้องประชุมสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดภูเก็ต ศาลากลางหลังใหม่ ติดตามสนับสนุนการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี วันพฤหัสบดีที่ 10 กุมภาพันธ์ 2565 นางมุกดาลิมนุกูลพัฒนาการจังหวัดภูเก็ต มอบหมายนายกรกฎเผือกผ่อง นักจัดการทั่วไป นายกิตภาสหลานหาด นิติกรพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ลงพื้นที่ชุมชนโกมารพัฒน์ให้คำปรึกษาแนวทางแก่สมาชิก ณ ชุมชนโกมารพัฒน์ อำเภอเมืองภูเก็ต จังหวัดภูเก็ต ประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดภูเก็ตครั้งที่ 1/2565 วันจันทร์ที่ 7 กุมภาพันธ์ 2565 เวลา 9:30 น.นางอัญชลีพรรักชาติ ประธานคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานการประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดภูเก็ตครั้งที่ 1/2565 โดยมีคณะทำงานและเจ้าหน้าที่กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีของจังหวัดภูเก็ตเข้าร่วมการประชุม เพื่อพิจารณาให้เกิดความเห็นชอบการกลั่นกรองโครงการของสมาชิกที่ยื่นขอรับการสนับสนุนเงินทุน ประกอบด้วยเงินอุดหนุน 3 โครงการ เงินทุนหมุนเวียนจำนวน 4 โครงการ รวมเป็นเงินงบประมาณ 764,000 บาท ณ ห้องประชุมมุกหลังชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดภูเก็ตหลังใหม่